บุญกฐินหา เชิญดวงวิญญาณของพ่อของแม่ผู้ล้มเสียหายตายเสียจากมาอนุโมทนาเอากองบุญผลทานสะก่อน เข้ามาเด้อลูกหลานญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ข้าอันใดก็ให้ว่างไว้สะก่อนเด้อ วาระนี้เป็นเวลาเอิ้นเอาดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อถนอมนากร นางธนูศรนากรผู้ล้มเสียหายตายเสียจากกลับขึ้นมาอนุโมทนาเอาหากดวงวิญญาณรับรู้แล้วก็ให้โมทนาในผลบุญ ไต่ธูปไต่เทียนขึ้นพระเวรอีแม่ มีธูปมีเทียนบ่ไต่ขึ้นเทียนดอกหนึ่ง ไต่ธูปไต่เทียนใส่พระเวร
อวาตามอิมัสสมิงฐาเน คุณพ่อถนอมนากร คุณแม่ธนูศรนากร มรณะโลเก สัพพวัตถุทานัง นิยาเทมะ อิทังเม ญาตินังโหโต สุขิตาโหโต ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่ คุณพ่อถนอม คุณแม่ธนูศรนากร และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอให้คุณพ่อถนอม คุณแม่ธนูศรนากร และญาติทั้งหลาย จงเป็นสุข จงเป็นสุข จงเป็นสุขเถิด เอาลั่นของ3 โมงอีแม่ พัดถูกลงหันเด้อ บัดนี้ นะโม จอมสามครั้ง ขอ เชิญฟังกระแสวาทขอประกาศอ่านเอิญวิญญาณ ท่านผู้ตาย นะลาวาดวงวิญญาณคุณพ่อถนอมแม่ธนูศรนากรคอยนี้ ยามเจ้าตายเนาะไปแล้วเสือไฟ เผายังจุดจีนอพ่อนอแม่โน บัดนี้นอ เหลือแต่ รูปภาพเจ้าเหลือแต่โกดกระดูกเจ้าพ่อ ให้เมียและลูกต่ออยู่ทางบ้านได้ลำเยียง อีพ่อเอ้ยแม่เอ้ยบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังโอว่าตา มา บ้านเพิ่นไปนะ ก็ยังหูเต้าโกงบ้านว่าดวงวิญญาณเจ้า จักสิไปดงนาวทางใด เอ้ยมิจี ลี อีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยลูกหลานเจ้าอยู่ทั้งปีโอ้ยเมื่อนั้นเมื่อนี้แม่นก้อยแล้วกระเป๋าได้ ลายเห็นแต่หน้าน้องอาย จากว่าพ่อจากว่าแม่ไปทางใด คำเล็กมา คือเย็นมิดเกียดน้ำบ่มีแล้วจากแม่นไปอยู่ใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็น ไง สร้างมาป่าลูกและหลานไว้ใต้บ้านเปิ้นนั่งมอง นะและเดี๋ยวนี้นั้นควันทูบนานมันค่อยๆจางหาย เห็นน้ำตาเทียนไหล มอดมาลายส่วนศีลคือจังวิญญาณเจ้า โอ้ คุณพ่อถนอมแม่ตนุสอนนกรคือ จังเจ้ายังเป็น ปัญญาอย่างตั้งปวงบ่ทันเสร็จเรียบร้อยกันโตเจ้าว่าด่วนตาย ว่ามาเด้อ ว่ามา เด้ ว่ามาเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อถนอมแม่ธนูศรนกรคอยนี้ ให้เจ้ามา ถอนหรือเจ้าคำลานนกองให้เจ้าเฝ้าตื่นให้เจ้าเฝ้ากะลุกเกินมาท่าแปลงดอกแต่งตัวลามาแต่งตัวโก ก็เกินไปเบิ่งทางเวหา ไปเบิ่งฝูงเทวา อยู่สวรรค์วิมานกวางลาพอบุญมี และน้องน้องพร้อมลูกหลานลาเพิ่นได้ตกนอ แต่งไว้ทุกสิ่งอย่างมีเมิดพี่น้องใจลั่นทดได้นั่งรอคอยเจ้าพี่น้อง ก็มาพร้อมเตรียมน้ำหอมไว้ทรงโกดโอนละลายหลากหลายได้มาก่อว่าความบุญ เวดินโน ละว่ามาดื้อว่ามาดื้อ โอ้ยละว่ามาเด้อมากินข้าว
มาเด้อคุณพ่อเด้อ คันเจ้าไปอยู่ไสก็ให้ฟ้าวมาเด้อ
นายพระเวนลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งมีตั้งแกงอ้อมกัวขนมต้มโกโซเนียวมีทั้งป่าปนเปียงป่าสมจำดอกแก้วบองเมื่อนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งกองพันลาส่งไปหาดวงวิญญาณให้อยู่สุขสบายบางว่ามาเด้อว่ามา เด้อ
มาเด้อคุณพ่อถนอมเด้อคุณแม่ธนูศรเด้อมาเด้อมากินข้าวในพาเว้นที่ลูกหลานได้ตกแต่ง มีทั้งแกงอ่อมขัวขนมต้มขูสูแนว มีทั้งผ้าผ่อนผ่อนสบายเป็นต้นมาเด้อคุณแม่เด้อคุณพ่อเด้อมากินข้าวใจเย็นๆทาแป้งดีๆ ฟังเทศน์เอาบุญนำลูกนำหลานนำเด้อ
ว่ามาเด้อ มา เอาบุญไปจ้างโยมเพียบานท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฝ่าไปก้อยตาดอกเบิงดาว อีกอันหนึ่งมีไปเมื่อตลอดสิ้นของเจ้ามักแต่งท่านนา ผ้าไหมคำแพว่าดอกเครื่องไทยท่านพร้อมมีทั้งกองกฐินซ้ำทำเป็นเฮือนเจ้าอาจหอ อีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยให้เจ้ามารอรับยาสุดนกนันสา มวนลูกหลานคิดเห็น
มาเด้อคุณพ่อถนอมเด้อคุณแม่ธนูศรเด้
จัง
อหีบเป้าหีบเป้า
สังขา รา
มากินข้าวกินน้ำเฮ็ดใจเย็นดีเฮ็ดใจตั้งเที่ยงตั้งต่อบุญกุศลที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้ทำในมื้อนี้ เมื่อได้ยินเสียงฆ้องดังยงยงทั้งบ้านเจ้าภาพกายมาตามเสียงฆ้องนี่ล่ะเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ
สังขารา ไตผมฟ้ามันบ่เที่ยงอีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยมาออดเดียวอย่าใจค่อยใจเงียงทำสติให้เที่ยงมาลสัญญาตั้งดอกต่อบุญเด้อคลาคันมีชาติหน้าพุ่นในเจ้าต่อตามติดบังสกุลโภชนางให้เกิดผลหนุนช่วยและคอยอำนวยความสุขให้ดวงวิญญาณของเจ้า ให้สุขยิ่งเอ คุณพ่อตาแม่ยายลูกหลานเจ้าอยู่ทั้งปี ตนเจ้าอย่าห่วงหา ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อ
เอิ้นเอาเด้อพ่อเด้อเอิ้นเอาเด้อแม่เด้อผู้นี้จำเจ้าภาพเอิ้นเอาเด้อเอิ้นเอาในใจก็ได้
ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจางมารับเอาไว้ไว้ เนบุญกุศล กฐินตั้ง โจโกยรอทากุสุอานเดิม ละเงินและทองลูกหลานญาติพี่น้องมาท่านใน มวลปัจจัยเพิ่นกำวานพร้อมวัตถุไทยันทานอันเป็นของทุกสิ่งศีลทวินให้ดอกใส่มือ ละเงินและทองให้เจ้าไปซื้อจ้างขึ้นอยู่ทั้งเสาอันเน มวนแผ่พันอาภรณ์ตู้มอนเป็นของเส ละให้เป็นของมีค่า เป็นบุญญาแปรสภาพให้เป็นของทิพย์ล้วนอย่าสูญสิ้นว่าขาดเป็น ศีลและทานอย่าได้เว้นอบายสีให้หนีไกล สัตว์ต่อไปกันมีจริงวัฏวนหมุนปีนลาวาสาธุสาธุสาธุเด้อ ลาคันมีชาตินาปุญ อานา กตาดอกชาติใหม่ ให้ได้มา พบพ่อได้มารวมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นานเฮาได้ห่วมสกุลกกอีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยพญากำในย่อยกจากไปนอไกลแล้ว โอ้ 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 อันกุศลผลบุญที่ทรงให้ มารับไปเถิดนะพ่อเถิดนะแม่ อย่ารอช้า องค์พระอินทร์เทพา รักให้นำพา โปรดเมตตานำข่าวส นประทาน พร ขอให้พ่อถนอม แม่ธนูศรนากรจงเป็นสุข นิราทุกข์ในภาคภพประสบ เสีย สุขเกษมสำราญด้วยญาณ มี ขอความดีส่งพ่อถนอมแม่ธนูศรนากรไปสบายตลอด กาลว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ขอให้มี ญาณเก มา รับเอาดวงวิญญาณของเจ้าดอกไปส่ง เขื่อนสวรรค์ ไปยงยง เขื่อนสวรรค์ ไปยงยง พุน เดิงพ่อเจ้าแม่เจ้า อย่ามีเศร้า แม่นเจ้ามองใส่ห้อง ห้อง เด นอ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ